หลายหรือบ่ อย่ามาตัวอะไร โอ้ โธ่ หลายขนาดนี้ ก็หน่อไม้หลายคักพุ่นนะ โอ้ มีแต่หน่อไม้พุ่นนะ อยู่อยู่โอ้ อ้า จุดแนง แนงจนวันนั้นหมดโอ้ โอ้ ได้แกงแล้วมื้อนี้พุ่นนะก็มีแต่ดอกงามๆ อู้ยพุ่นนะข้างล่างพุ่นนะ เกิดมา บ่ได้หลายมื้อเลยบ่ได้เอานี่โอ้แหนงนี่ให้งาม ดีนะปลูกไว้จึงได้กินแน่ ใครแต่คนขยันคนขยันเฮ็ดหยังก็ได้กินหมดทุกอย่างก็ยังเช็ดแมงมุมแมงยางแมงมุมอยู่ อ้าวคนขยันเฮ็ดหยังก็ อุ้ย
มันรักของเขาบ่
บ่ ปลูกไว้แล้วก็ได้กินพี่น้องคนขยันเฮ็ดหยังก็ได้กินหมด อย่าชุกขี้เกียจหลายนอนอยู่แต่ในเฮือนกันที่บ่หาหยังเลย ถ้าแบมือขอคนอื่นบ่ได้เด้อ เอาบัดนี้ให้มันแตกแนงอีก โอ้เก็บเลยยืบพุ่นนะ ยังจังเลย ป๊อดเฮานะ ได้อยู่ว่า โอ้ โอ้วิธีทางมันให้กินอหลี อ๋อหลายคัก โอ้ มันหลายคักหลายแน่ป้า เออขอบคุณหลายๆเด้อ โอ้ อิหยังอะ จัง โอ้ เอามายังหลายแท้โอ้ โอ้หลายคัก ยังจังเลยกอเดียว โอ้ จังบ่บัดนี้